สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณอาจวรงค์จันทมาศนะคะ หรือพี่ป่องแปงของน้องๆอะค่ะ พี่ป่องแปงเนี่ยอาชีพเขาเนี่ยฟังแล้วแปลก คือนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ พี่ป่องแปงแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ครับ ชื่อป่องแปงนะครับ อาจวรงค์จันทมาศ ปัจจุบันก็เป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือการเอาเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเล่าให้ประชาชนทั่วไปน้องๆนะครับ หรือแม้แต่คุณครูเนี่ยฟังว่ามีความน่าสนใจยังไง แล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราแค่ไหน แล้วก็สำคัญอย่างไรประมาณนี้ครับ
เอาเรื่องยากๆมาให้พูดง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ
พี่ป่องแปงเป็นนักเขียนด้วย
เขียนด้วยครับ
ทำไมถึงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ให้เราเป็นนักเขียนนะคะ
อืม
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 กลุ่มเข้า
ตอบยากเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนกับคนที่ชอบพูดอะครับ บางคนก็ชอบพูดถามว่าทำไมอยากพูดก็น่าจะเป็นเพราะเขาชอบพูดอะครับ <laughs> ส่วนทำไมผมชอบเขียนก็เพราะว่าผมชอบเขียนครับ แล้วของบางอย่างบนโลกเอ่อการเราไม่สามารถพูดได้ตรงๆผมว่าการเขียนมันมันตกทอดไปได้ไกล
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีพลังที่พูดทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าดีกว่าแต่ว่ามันมีข้อดีที่ที่ผมชอบ
ที่แตกต่างกันนะคะ
ใช่
แล้วก็อาชีพเนี้ยคำว่านักสื่อสารวิทยาศาสตร์อะค่ะ character ของคนอาชีพเนี้ยควรจะเป็นยังไงอะคะ
ผมว่า character มันแล้วแต่คนเลยครับ มันเหมือนกับถามว่าดาราควรมี character แบบไหน มันหลากหลายแล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่ดาราต้องเป็นก็คือแสดงอารมณ์เก่ง นักสื่อสารวิทยาศาสตร์สำหรับผมก็ต้องมีสองอย่างหลักๆ ก็คืออย่างน้อยที่สุดต้องมี content หรือมีเนื้อหาในหัวพอพอประมาณ คือต้องมีเรื่องที่จะเล่าอะครับ แล้วก็ต้องพูดได้ให้ให้คนอื่นเข้าใจ แล้วก็น่าจะพยายามสังเกตพฤติกรรมคนอยู่เสมอว่าคนนู้นคนนี้เขาเป็นยังไงคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย nature หรือหรือธรรมชาติน่าจะเป็นประมาณนี้
ไม่ทราบว่าการเขียนหนังสือสนุกไหมในฐานะนักเขียนคนหนึ่ง
ครับ มันคือแค่จะเล่าให้คุณหนึ่งฟังนะครับ แล้วก็อาจจะเล่าให้น้องๆฟังว่า ผมว่าหลายคนผมเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ ผมไม่เชื่อว่างานที่เราชอบทำอะเราจะสนุกกับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกอย่าง ผมว่าเราสนุกกับแค่ส่วนน้อยของมัน แต่งานที่เราไม่ชอบทำมันจะมีมันจะไม่มีส่วนสนุกอยู่เท่าไหร่เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในการที่ผมจะเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์สักเรื่องหนึ่งในการเขียนนะครับ ผมต้องคิดก่อนว่าผมจะเล่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น จะเล่าเรื่องดินสอสมมตินะครับ วิทยาศาสตร์ของดินสอเนี่ย ผมจะต้องหาข้อมูลเยอะมากว่า ผมจะเล่าในมุมไหนนะครับ พอหาข้อมูลเจอปุ๊บ ผมจะต้องเอามาอ่านให้เข้าใจ ซึ่งเยอะมาก แค่เข้าใจนี่ก็เหนื่อยมาก ซึ่งไม่สนุกเลย พอเข้าใจเสร็จปุ๊บต้องเอามานั่งเรียบเรียงว่าจะเล่ายังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ควรเอาอะไร เรียงแล้วไม่ดี อ่ะสลับใหม่ ไอ้นี่ก็เหนื่อย พอสลับดีแล้วต้องเอามาหาวิธีคิดว่าเราจะพูดด้วยคำไหนก่อนคำไหนหลัง ก็ไม่สนุกอีก สุดท้ายแล้วพอเขียนปุ๊บเสร็จส่ง วันไหนที่เราเห็น หนังสือเรากระจายอยู่ตามร้านมีคนอ่านและอย่างที่บอกว่ามีคนมาพูดคุยกับเราครับ มันจะรู้สึกสนุกและอิ่มใจตอนนั้นแค่นิดเดียว ตั้งแต่พูดมาเป็นสิบข้อผมสนุกแค่ข้อสิบ
แต่มันก็ฟินที่ข้อสิบนี้แหละ
ใช่ดังนั้นคนที่บอกว่า งานที่ทำจะรักทุกขั้นตอนนะผม สำหรับผมไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ค่ะแล้วมีความจำเป็นไหมถ้าน้องๆเห็นพี่ปองแปงเนี่ยเป็นไอดอลของน้องๆอะค่ะ
อือหือ
จำเป็นหรือเปล่าว่าเขาต้องเรียนวิทยาศาสตร์มา
ถ้าต้องการเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับผมเชื่อว่าการเรียนวิทยาศาสตร์จะทำให้ มี มีรากแก้วที่ลึกนะครับ รากแก้วลึกหมายความว่า คนที่เรียนวิทยาศาสตร์จะมีแนวคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์คุณอาจจะไม่ได้ใช้มันตรงๆนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเวลาเจอเรื่องอะไรเราจะรู้ว่าเราควรเชื่ออะไร เราควรจะเจออะไรเราควรจะคิดต่อสิ่งนั้นอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับมันจะมี nature และกระบวนคิดของนักวิทยาศาสตร์อยู่ดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าอยากจะเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เรียนวิทยาศาสตร์ก็จะได้เปรียบนะครับอาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าไม่เรียนเนี่ย พอคิดไม่เป็นเราจะไม่รู้ละขอบเขตตรงนี้เราควรเล่าได้แค่ไหนมันมีคำเปรียบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมพี่บอกแปงรบกวนฝากน้องๆหน่อยสิคะว่าอะไรที่เป็นจุดสำคัญหรือ character สำคัญที่น้องๆควรจะพัฒนาตัวเองระหว่างทางก่อนเขาจะเป็นนักเขียนหรือเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะคะ
พูดกลางๆได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
สำหรับนักน้องๆนะครับที่ อยากจะเป็นนักเขียนหรือนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้มี มีทิศทางของตัวเองอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่น่าห่วงสิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงๆคือคนที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยากทำงานอะไร นะครับอยากทำงานอะไรกับชอบทำอะไรไม่เหมือนกันนะครับแยกให้ออก คนชอบทำอะไรไม่กี่อย่างหรอกครับชอบฟังเพลงดูหนังนอนนวดกลิ้งกินมันเหมือนเหมือนกันหมดแต่ว่างานที่เราชอบทำเนี่ยมันหายากกว่านั้นมากนะครับ ถ้าเรายังไม่เจอว่าเราชอบทำงานอะไรสำหรับผมเนี่ยการนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตหรือทำอะไรไปวันๆยากมากที่เราจะเจอนะครับ มันจะต้องเอาชีวิตไปทำอะไรสักอย่างที่เป็นงานนะครับแล้วมันจะรู้มากขึ้นเรื่อยๆก็ บอกน้องๆประมาณนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณพี่ป่องแปงมากค่ะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ